เอ้ย
เออแน่เราแรงว่าตุ้มน้อยอันแน่
ลูกเขาจะตามหาแม่ พลัดพรากกันประมาณ10 17 ปีละชื่อตุ้มสุวดีสุยโฉ คนนี้ เอ้ย หมู่ 11 ตำบลตำนาน อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุง ที่อยู่แม่จากใบเกิดคือเป้าแรกที่ทีมงานจะมุ่งหน้าไปหาคำตอบ พิกัดแรกเราผ่านมาเจอบ้านผู้ใหญ่บ้านหมู่ 5 ซึ่งไม่ไกลจากจุดนี้ก็คือหมู่ 11 เป้าหมายของเราไม่ยอมเสียเที่ยวครับ แวะสอบถามเบาะแสกับผู้ใหญ่บ้าน เขามีข้อมูลแค่ว่าแม่เขาชื่อตุ้ม สุวดี
นามสกุล
สุยโฉ
อู้ นามสกุลนี้ไม่คุ้นเลย
จริงเหรออ้าว
ใช่
48/2
48/2 หมู่ 11
48/2นี่มันจะไม่มีนะ มีแค่48 48/2มันเป็นของขวาสวรรค์ไหมอะมันเป็นแบบบ้านเดิมมัน
อ้าว
อ๋อ อ๋อแล้วตอนนี้โอนไปเทศบาลแล้วเหรอหรือยังไง
ใช่ใช่
เมื่อคำตอบจากผู้ช่วยหมู่ 11 ไม่ต่างอะไรกับทางตัน ผู้ใหญ่บ้านจึงพาเราไปสอบถามกับชาวบ้านย่านนั้น บอกนามสกุลก็แล้ว ยื่นภาพหน้าให้ดูก็แล้ว ไม่มีใครมีท่าทีว่าจะคุ้นบุคคลที่เรามาตามหาเลย
ป้านวล
คนนี้ไม่เคยได้ยิน
บ้านเหล็กอ๋อนี่ไง
ชื่อเล่นชื่อตุ้ม
ให้ดูรูปหน่อยได้ไหม
คนนี้ครับ
อ๋อไปตรงนี้ก็ไม่รู้
ถ้าคนอยู่ในหมู่บ้านนี้ป้ารู้จักหมด
เหรอครับ
ครับ
เอ๊ะแล้วไม่คุ้นเลยเหรอคนเนี้ย
ไม่คุ้นเลย
เมื่อรับความหวังจากเฟรมและครอบครัวมาแล้ว อีเต้ยอีจันจึงลงพื้นที่ล่าปาฏิหาริย์ครับ ซึ่งหลังจากเริ่มตามหาแม่ให้เฟรมจากเบาะแสในใบเกิดแล้ว พิกัดที่ระบุในอดีตกลายเป็นปริศนาทันที เมื่อเราถูกปฏิเสธรู้จักแม่ตุ้ม พอเช็คข้อมูลอีกที จึงได้รู้ว่าปัจจุบันนั้นแม่ตุ้มย้ายไปอยู่ที่ซอยราเมศ ตำบลคูหาสวรรค์ อำเภอเมืองพัทลุง เอาใหม่ ตั้งหลักกันใหม่ แล้วปักหมุดไปที่ซอยราเมศครับ ดูสิคราวนี้จะเจอไหม แถวนี้มีคนชื่อสุวดีสุยโฉไหม ไม่มีเลยเหรอ อ๋อ ข้างในมีอีกเหรอครับ โอเค งั้นขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวลองไปถามก่อนนะ ครับผม ชื่อตุ้มสุวดีสุยโฉ คนนี้
เออแล้วปีนี้ว่าคุณนี่
นั่น เอ้ย
เอออันนี้เราเล่นว่าตุ้มน้อยอันนี้
นั่นไง เจอจริงๆ ตุ้มน้อยที่แม่ๆเอ่ยขึ้นเมื่อได้ดูภาพบุคคลที่เราต้องการจะตามหาแล้ว แต่จะใช่ตุ้มแม่ของเฟรมหรือไม่ งานนี้เจ้าบ้านจึงยกหูหาคนชื่อน้อย คาดว่าเป็นพี่สาวของตุ้มที่เอ่ยถึงนี่แหละครับ
พี่น้อย เออ เย่เล่นว่าปลื้อดีอะ เออเล่นกับน้องก็ว่ามามีมันมีคนมาเจอเป็นนี่เนี่ยไม่รู้มันมาแต่ว่าเขาเล่นกับน้องก็ว่า
สวัสดีครับพี่น้อย ลูกชายคนที่ชื่อตุ้มเนี่ยครับผมให้ช่วยตามหาแม่ให้หน่อย เพราะว่าเขาไปอยู่กับครอบครัวฝั่งพ่อมาประมาณ 21 ปีแล้วล่ะ พลัดพรากกันตั้งแต่ลูกเขาเนี่ยอายุ 5 ขวบ ใช่ไหม
ใช่เอาว่ามา
เอาไปกัน
อ๋อถ้าแหลงทางโทรศัพท์นี่ไม่จะสะดวกเท่าไหร่ เต้ยไปหาพี่ที่บ้านพี่น้อยได้ไหม
เดี๋ยวไปจ้องง่ายกันเดี๋ยวไป
มาเลยมาเลยมาเลยตอนนี้อยู่บ้าน
ปลายสายเปิดทางให้อีเต้ยแล้ว ต้องไปลุ้นคำตอบกันต่อที่บ้านป้าน้อย
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า